เรามาเริ่มทำครีมนวดผมกันนะคะ วันนี้จะใช้สมุนไพรคือขิงและดอกอัญชัน ก่อนอื่นมาตวงน้ำค่ะ ตามสูตร เจ็ด ลิตรนะคะ เราจะใช้เหยือกตวง เหยือกขนาด หนึ่ง ลิตร ทั้งหมด เจ็ด เหยือก สอง ลิตรค่ะ สาม ลิตร สี่ ลิตร เจ็ด ลิตร ครบแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมกัน ในชุดก็จะมี มายา หนึ่งถุงนะคะ เอ สามหนึ่ง หนึ่งขวด สารกันเสียกาย แล้วก็กลิ่นน้ำหอมนะคะ วันนี้ใช้กลิ่นโดฟ ส่วนผสมมี สี่ อย่างค่ะ ก็แล้วก็รวมน้ำเปล่าก็เป็น ห้า อย่าง ตั้งน้ำนะคะ เจ็ด ลิตรครึ่งนะคะ วันนี้เราเอาสมุนไพรลงไปต้มเลย เราก็จะบวกน้ำเข้าไปอีกครึ่งลิตร เป็น เจ็ด ลิตรครึ่ง ใส่อัญชันแห้ง ใส่ขิงค่ะ ขิงจะช่วยบำรุงรากผม ก็หั่นก่อนนะคะ แล้วก็มาตำ ตำให้น้ำมัน ออกมา ขิงนี่เราล้างให้สะอาด เราไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปต้มค่ะ ต้มให้เดือดนานสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ พอเดือดแล้วก็ต้มต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็นำมากรองค่ะ กรองลงในถังผสม สาม ลิตรก่อนนะคะ ทำตอนร้อนๆนี่เลยค่ะ อ่า สามเหยือกแล้ว สาม ลิตรเรียบร้อยนะคะ ใส่มายาค่ะ ที่เป็นเม็ดๆนะคะ ค่อยๆโรยลงไป คนขณะที่น้ำยังร้อนจัดเลยนะคะ มันก็จะละลายได้เร็ว เราจะไม่เททีเดียวทั้งหมดถุงนะคะ ดูลักษณะการเท ก็จะค่อยๆโปรยลงไป มือหนึ่งก็โปรย อีกมือหนึ่งก็คนนะคะ จะละลายได้ดีค่ะ ละลายง่าย มันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าเราค่อยๆโปรยลงไป ติดอยู่ขอบถังก็ให้เขี่ยมันลงไปละลายให้หมดนะคะ ไม่งั้นมันจะแห้งแล้วก็แข็งติดอยู่ที่ถัง เทจนหมดแล้วก็คนต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ให้แน่ใจว่าละลายหมดทุกเม็ดเลย พอละลายหมดแล้วเราก็มาเท เอ สามหนึ่ง ลงไปค่ะ ก็เทลักษณะการเทก็เทให้เป็นสายลงไปนะคะ เราจะเน้นว่าเวลาเราเติมส่วนผสมแต่ละชนิดเนี่ยเราจะไม่เทพรวดลงไปเลยทีเดียว พอใส่ เอ สามหนึ่ง ลงไปแล้วเนี่ยลักษณะของครีมนวดผมก็จะเริ่มข้นขึ้นนะคะ สังเกตที่คราบในถังนะคะ จะออกสีขาวๆ นั่นคือมันเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำที่เหลือเลยค่ะ จำได้ไหมคะ ทีแรกเราจะใช้แค่สามลิตรนะคะ แบ่งมาใช้แค่สามลิตร แล้วก็ยังมีเหลืออยู่ มาใช้ตอนท้ายหลังจากที่ใส่ เอ สามหนึ่ง ไปแล้ว ก็ค่อยๆเติมเช่นกันนะคะ เติมทีละหนึ่งเหยือก อันนี้เราก็ใส่ไปกรองไปนะคะ ไม่ได้กรองไว้ก่อน เพราะสมุนไพรที่เราใช้เนี่ยมันไม่ตกตะกอนนะคะ เราต้มสมุนไพรที่เป็นชิ้นเป็นอัน เราสามารถกรองไปด้วย แล้วก็ เติมไปได้พร้อมกันใช้ตัวกรองกรองไปค่ะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ ใส่ไปแล้วก็คนไป ดูลักษณะของน้ำที่เราใส่ลงไป คนให้เข้ากันดีแล้วเราค่อยใส่ เติมครั้งต่อไป ใส่ไปสักหนึ่งครั้ง คนสักยี่สิบครั้งก็ได้ค่ะ เอาให้ชัวร์ๆ เติมแล้วเราก็คนค่ะ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า เราก็ทำลักษณะอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เติมน้ำอีก แล้วก็คนไป หนึ่งถึงยี่สิบ ครั้ง อ่า รับรองว่ายังไงมันก็ต้องเข้ากันแน่ๆ ในคลิปนี้เราจะตัดภาพมาบางส่วนนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้สังเกตลักษณะของครีมนวดผมนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มจะมีความใส ค่อยๆข้นขึ้นมาทีละนิดนึง ข้นขึ้นมาเหมือนสังขยาละ แล้วก็สุดท้ายก็จะข้นเป็นเนื้อครีม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เทน้ำไปเกินครึ่งแล้วนะคะ ดูจากรอยของไม้พายเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นว่ามีความหนืดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ข้นได้ระดับหนึ่งละ แต่ตอนนี้ครีมนวดผมนี่ยังมีความร้อนอยู่ มันจะข้นได้มากกว่านี้อีกนะคะ เมื่อมันเย็นตัวลง นี่ค่ะ ยังมีความร้อนอยู่สะสมอยู่นะคะ อ่า ตอนนี้คนดูก็ยังมีลักษณะเหลวอยู่นะคะ แต่ก็ข้นขึ้นมาเป็นเนื้อครีมบ้างแล้วนะคะ เนื้อจะเหมือนสังขยาแล้วตอนนี้ นี่ค่ะ เรายังเห็นไอความร้อนอยู่เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ข้นขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้เนื้อครีมแล้ว ตอนนี้เราตั้งทิ้งไว้จนเย็นแล้วค่ะ เราก็มาเติมสารกันเสีย
และในเวลาเดียวกันเราก็จะใช้กุ้งที่เราจี่มาแล้วเนี่ย
สารกันเสียใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ยังไงก็ต้องให้น้ำของสารกันเสียเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อครีมให้หมดนะคะ
ให้มันแบบน้ำฉ่ำๆหน่อยอาจจะมีน้ำมันมะกอกหรือน้ำมัน
สุดท้ายเราจะใส่น้ำหอมค่ะ ก็เลือกตามที่ลูกค้าชอบเลย ชอบกลิ่นไหน ทางร้านเราสามารถเปลี่ยนกลิ่นให้ได้นะคะ
เคี่ยวให้ผักเขาสุกนุ่มอีกหน่อยนึง
กลิ่นโดฟนี่ก็จะขายดีอยู่แล้ว ส่วนมากก็ลูกค้าชอบ คนให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพื่อความสวยงาม
ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครยังทำไม่คล่องก็ดูคลิปหลายๆรอบหน่อยก็ได้ค่ะ ความชำนาญนะคะ มันก็เกิดจากการที่เราทำบ่อยๆ ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะคะ